ทุกคนใครจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยต้องป้องกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยสถิติในประเทศไทยนะคะ การติดเชื้อนะคะ HIV แล้วก็การติดเชื้อซิฟิลิสเนี่ย มาแบบ แรงมากๆนะ เพิ่มขึ้นถึง สาม เท่าจากปีที่แล้วนะคะ ปี สองห้าหกเจ็ด เลย นี่ปีนี้เพิ่งมาแค่ ห้า เดือนนะทุกคน คือบอกเลยนะคะว่าทุกคนควรใส่ใจกับเรื่องนี้จริงๆ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็มีข่าวที่มหาสารคาม โอ้โห ยอดผู้ติดเชื้อ HIV นะคะ คือสูงมากๆนะคะ ซึ่งประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดสอง ต่อประชากรแสนคนนะคะ จากปี สองห้าหกหก เก้าสิบเอ็ดจุดสอง ต่อประชากรแสนคนนะทุกคน คือมันเป็นปริมาณที่เยอะมาก นี่นะคะ สถานการณ์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามทุกคน อันนี้คือเป็นอะไรที่น่าตกใจมากนะ คือระบุเป็นจังหวัดก่อนเลยนะคะ คือจังหวัดมหาสารคามนะคะ ตอนนี้คือตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยเยอะมากนะคะ อันนี้คือถือว่าเยอะมากนะเธอ นี่คือ HIV นะ แล้วก็จังหวัดชลบุรีล่าสุดก็มีมาเป็นอันดับสองเลยนะคะ ซึ่งปี หกแปด เนี่ยผู้ป่วย สี่ร้อยสี่สิบสาม รายนะคะ ห้าโรคหลัก เธออย่าลืมนะ ปี หกแปด นี่มันเพิ่ง สี่ห้า เดือนนะ สี่ห้า เดือนนะ นี่เดือนห้าของปี หกแปด นะ แต่ว่า สี่ร้อยสี่สิบสาม รายนะ เออ HIV เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบหก รายนะคะ คิดเป็น สิบสี่จุดสี่ ต่อแสนประชากรนะคะ โรคหนองใน โรคซิฟิลิส โรคไวรัสตับอักเสบบี โรคหูด คือโรคเหล่านี้เป็นโรคที่สามารถติดต่อได้จากการมีเพศสัมพันธ์นะทุกคน ก็หนึ่งในห้าอันดับก็มีตามนี้เลยนะคะ หนองใน หนึ่งร้อยสอง รายเนาะ แล้วก็ซิฟิลิส แปดสิบห้า รายนะคะ ไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยก็ ห้าสิบเอ็ด รายนะคะ โรคหูดอีก ยี่สิบห้า ราย อันนี้จังหวัดมหาสารคามอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ทั้งประเทศนะเธอ นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ากลุ่มผู้ป่วยเนี่ยอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีสูงที่สุดเลยนะคะรองลงมาเนี่ย สิบห้าถึงสิบเก้า ปี และถึงจะไปเป็น สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีนะคะทุกคน น่ากลัวมากจริงๆทุกคน ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ป้องกันดีที่สุด เอาว่าไปทุกคนและเพื่อนของเราคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างเป็นในจัดดู